เอ่อสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันจันทร์ครับวันคู่นะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เปียกสิมาจัดรายการเลี้ยงนะครับ การเก็บ ก้อนเฟี้ยงนะครับ ให้ได้ราคา อ่าตั้งแต่ สามสิบห้าบาทถึงห้าสิบบาทนะหรือมากกว่านั้นครับ อ่าเพราะว่าปีนี้นี่ครับ คนเลี้ยงงัวหลายครับเลี้ยงควายหลาย นะครับ อ่า อาจสิแพง ก็นี่ก็ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ ก้อนฟางครับ อ่า ก้อนฟางขนาดหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็มันมี อ่า เมตรห้าสิบเมตรยี่สิบครับเมตรยี่สิบก็มี นะครับ นะ การเก็บครับการเก็บ นะครับการเก็บ ก้อนฟางไว้จะขายครับ ช่วงเดือน สิงหากันยาครับ หนึ่งโรงเรือนครับสร้างย่างดีเลยนะครับ นี่กันฝนกันล้นล่ม กันแดดนะครับ เป็นหยังเกี่ยวหยังกับแดดว่าท่านนะครับ ฟางที่ดีนี่ครับ อันถือแดดนี่ถือฝนนี่ สีมันสิซีดครับ อันเฮาเฮ็ดโรงเรือนอย่างดีนะครับสีมันก็สิเหลืองอองตองป่านท้องพุ่นละครับ นะครับ นะ เฮ็ดอย่างดีครับ อยู่นี่ก็ เป็นหลายหมื่นอยู่ครับนี่ นี่ครับ ยามนั้นก็สิเอาออก นะครับ เอาที่นี่เพื่อนครับเพื่อนบ้านนี่ นะ เพื่อนเป็นเพื่อนปูนครับ นี่ เพื่อนปูนอย่างดีครับ ป้องกันหยังหนึ่งความชื้น สองปวกครับสองปวก นะ กับอีกแนวหนึ่งก็คือ อ่าเวลารถแล่นเข้ามาเอาก้อนฟางกะ แล่นเข้ามาได้สะดวกครับ อ่า นี่แหละครับ ตัวอย่างนะครับเด้อตัวอย่างการเก็บ ก้อนฟางนะครับ ไว้ตะขาย ให้ได้ราคาสูงนะครับตั้งแต่ ก้อนละสามสิบห้าบาทถึงห้าสิบบาท นะครับ อ่า หรืออาจสิแพงก็นี่นะครับขึ้นอยู่กับ ความยาวของ ก้อนฟางนะครับหนึ่งเมตร แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อ่าสีนะครับ อ่าสิ่งเจือปนน้ำล่ะครับ หนาว อ่า เอฟ ซี ของพ่อใหญ่เปียกนะครับ อ่า อันบ่เข้าใจนะครับ ก็โทรมาถามได้เด้อครับ เด้อนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่กดติดตาม พ่อใหญ่เปียกครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ จากพ่อใหญ่เปียกครับ